สบายดีกับสบายดีเด้อมื้อนี้ก็เอา
สบายดี
ของมาให้เฒ่าแม่เนาะเมียจอย เมียจอยไปขุดกบพี่น้องเอ้ย
แล้วคุณก็คุณเขียดหัวขยองบอก
เออขุดกบขุดเขียดอยู่ไอ้ห้วยขะยองพู้
สวัสดี พี่น้อง
กัปตันก็สิเอามาให้อีกรอบก็สิพากไว้นำเฒ่าแม่แล้วก็สิเอาออกมาให้เพิ่นอีกรอบพี่น้อง
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอหวัดไอเป็นไข้เป็นหนาว
โอ้ สบายดีพี่น้อง
อืม
พอดีเวลาเนาะ
อันนี้รีวายห้าศูนย์เจ็ดของเบาเทิร์นเนาะ
รีวายก่อน
เออของแท้
เออ
อ้ายมันซื้อมาผาก
เออ
งามบ่
งาม
อืมงาม งาม งามงามพี่น้อง
ขอบพระคุณนายหลาย ๆ เด้อที่ซื้อมาให้น้อง
ขอบคุณอะไรหลายๆเด้
กัปตันแล้วก็แม่เนาะ
อ
อืม
อันนี้เป็นสินสินอิหยังวะสินกระลอก
ขอบใจ ชิชินแต้มบ่
เออสินแต้มอันนี้
ชินแต้มมากันแต้มกันหลอกบ่
เออสินแต้มกระลอกให้เท่าแม่เพิ่น
อืม
แล้วก็เสื้อ
สามคืน
ยืดกีฬาอาดิดาส
ขอบใจหลายๆผู้
เอา
เสือกีฬาเนาะพี่น้อง
ใจบุญ
บ่าวเทิน
อาดิดาส
ผากมาให้แม่บ่าวกัปตัน
นายยังฮู้ว่าบ่าวเทินมักเสือกีฬาเนาะ ขอบใจอะไรเด้อเนาะ
แล้วก็
ขอบใจหลายๆ
ปลาสลิปนี่สีแบงให้จอยน้ำพี่น้องนี่
ว่า
อืม
ปลาสลิดปลากางเกงใน
ปลาสลิปแดดเดียว อันนี้เป็นมาม่าเนาะ
มาม่ากับแป้งนัว
มาม่าอะไรก็แป้งนัวรสดีถุงใหญ่เลย
ของรสดี
เอามาให้เท่าแม่เพิ่น
เออ
เอา
ขอบใจหลายๆ
หาก็ได้ของผากครั้งแรกกัปตันกับบ่เคย้ได้ยักเถื่อ
โอ ยภูมิใจบ่เคยได้พี่น้องเอ้ยภูมิใจหลาย
ยังไงของฝากครั้งแรกวันนี้
เออ
บ่เคยได้จักเทื่อ
อันนี้แคบหมู
อืม
เอาเอาออกไป
เขียบหมู
เกียบหมูผมเป็นแคบหมู
เขียบหมู
อันนี้เป็นของจอย
อืม
แป้งนัว เอ้า ส่งจอยด้วยวะ
สงสัยสิลืมไว้อยู่บ้าน
ไม่ใช่ว่าบาน
เหียซะบ่จักหาม
หืม
เหียซะบ่จักลูก
ปึ๊บปึ๊บส่งจอยด้วยวะ
เออ
นี่ส่งจอยเฮียนี่เวนกำโลด
หากไปมาบ่เนี่ย
เออหาไปเอามาถ้าได้กินเขาว
เดี๋ยวสิลืมไปใส่เนาะเหรอ
โอ้ย ส่งจอยอยู่ใช่ดินอกบ้านเนี่ย
โอ้คือบ่มีไปเหียซะบ่จักจังว่าเนี่ย
บ่เฮียดอก
ใส่ถุงดีอยู่บ่ลูก
ย่านอยู่เฮือนหมดแล้ว ห้องหิวมาก
เออ
มีแต่ของเบาเทินเนาะ
อืม
เบอร์ใดเทินสามสิบบ่
นี่ผมไป
ลองซบมึงดูน่ะ ลองซบมึงดูพอดีอยู่บ่
ทำดู
ยันอยู่เฮือนตัวกัน เมื่อจะเอามาให้ให้
อันนี้เอาไว้ตู้เย็นให้จอยเด้อถุงหนึ่ง
ลองมา ปลานี้
เออ
ส่งปันส่งให้กัปตันเลยเนาะ
งานไร่สวยงาม
นี่ให้ให้เพิ่นมาทอด
เออไป
ทอดกินกับแม่เพิ่นกับแม่สาวจอยเพิ่น
อืม ตรงหนึ่งบ่หายซะจอย
อย่าไปใส่ไปเล่นเด้อ
โอ้ขายังยาวเลย
รีวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก็ได้
ก็พอดีก็พอดี
บอใส่แล้วก็พับค้านขึ้นอย่างที่
เออเดี๋ยวพอดีเลย
พอดีพอดีแอลค่ะ
อย่าไปใส่ไปเล่นหาหลินงัวได้ ราคาบ่ได้
ของแท้ได้บ่
ถึกๆได้นี่
แต่นะ
ผับบาทเดียวสิผับไปยังไรละ
ขากระบอกแหละมันงามแหละ
เออ มันงามเรียบ
บอกดูแล้ว อารมณ์อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนนี้เลยเนี่ย <laughs> ทางๆเท่ๆครับ
เออมักแน่นี่ก็เอาเรื่องแน่นี่เออ
เยอะปันส
มันมันสิเหยียบสนมันสิเหยียบสน
ปะปันสนปันส่งบาวกี้
มันงามเลยอันนี้นะสองอันนี้
ส่งตะเกียนว่าขาเถอะคือปัน
เออโอ้ย ภูมิใจหลายเนาะพี่น้องบ่เคยได้จักเถื่อหาก็ได้
รีวายผู้ได้นี่
อืม
ไอ้เป็นอะไร
ริมแดง
อ่าเงินแดง
อืม
เป็นเงินให้แม่แม่กัปตันหนึ่งพันพี่น้อง
อืมขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
ให้แม่กัปตันหนึ่งพันบาท ขอบบุญขอบพระคุณอ้ายหลายๆเด้อ
บุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
ขอบใจหลายๆขอบใจลูกเต่าหลายๆผู้ใจบุ
อืม ขอบบุญขอบคุณอ้ายหักเนาะที่มี
ผู้มีใจบุญ เมตตา
ซอยกัปตันเนาะพี่น้องก็กัปตันก็ดีใจหลายบ่เคยได้ของฝากจักเถื่อ
อืม ให้ ให้บุญค้ำนำสู้ให้อยู่ดีมีแห้งให้ลุงให้เรื่องเด้อลูกเอ้ย <coughs> ลุงเรื่องกลัวเก่า ให้เจริญรุ่งเรื่องทำการงานหยังก็ได้ <coughs> แม่ก็ฮอดแล้วเด้อบ่าวกัปตันเอามาให้นี่ก็ฮอดแล้วฮอดแม่แล้วเงินพันบาท แล้วก็สินสามพื้นนี่แหละนี่แกงนัวแน่ แล้วก็โรตีแน่
คุ้มหลายเดือนเติบ
เออ ขอบใจหลายๆที่มาอุป
ขอบพระคุณหลาย ๆ เนาะ
ที่มาอุปถัมภ์ค้ำสู้ให้แม่ได้มีอยู่มีกิน
คุณหลายๆเด้อเนาะ
ขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆอืม
เดี๋ยวสิกลับเมื่อเบิ่งกางเกงจอยก่อน
อืม
คือจะว่าเก็บออกมาเบิดแหละ
ให้อยู่ดีไม่แห้งลุงเรื่อง
ผู้เสืออาดิดาสงามเลยนี่
อืมสิบ่เหียที่เนาะลูก
เสือส่งเลยปะอยู่ไปอย่างเดียวเนาะ
อืมลองดูเถิด
อืมแก่แขนยาวออกที่
บ่บ่ต้องแก้ดอกใส่
บ่ต้องแก้ดอกก็
เออใส่ไปลูก
เดี๋ยวสิน้ำลายแตก
คันจอยมากอะโทรหาเอาเด้อ
อืม
เดี๋ยวสิออกมาใหม่
เออให้เพิ่นโทรหา
อืม
โอ้เสืองามเหมือนนี้พี่น้อง
งามบ่
อืมงาม
โอ้ยครับ
โอ้ใส่กับเสือแขนยาวพอดีเข้ากันเลย
เออสุดยอด
งามและงานปัก
เออ
งานปักกับ งานดี
อืม ขอบใจหลายๆ
งามอยู่นี่พี่น้องใส่กับเสือ
อ๋อนี่ของจอย
ดีใจ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเมื่อเอาส่ง
ใส่
อืม
ใส่กับเสือเดี๋ยวพอดีงามเลย
เดี๋ยวสิเมื่อเบิ่งส่งจอยก่อน
อืม
หาส่งจอยบ่เห็นบาทนี่
อืมดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ยผู้ประทำคำสู้ให้แม่ได้มีอยู่มีกิน แต่นัวกับแม่ก็มักนัวก็ได้มาเจอเป็นโลผมบ่
ไอเอาแกะแกะแกะออกมาตากแดดปลาสลิปนะ
อืม
จ้า
อะถ้าจ่อยเนาะทงนี่เนาะ
เอออย่าเอาไปใส่มันซีเมนต์เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เออ
เอาจ่อยมาจังเอา
เออปลาสลิดแดดเดียว โอ้ยบ่เคยได้กินกันจะได้กินแล้วบาดนี้
กับกับแคป
คือสิแซ่บเนาะ
แคป
ตัดเผ็ดหนักเดี๋ยวไปเห็ดบุอยากซอยพอ
ถ้าแม่เพิ่นสิเอาปลาออกตากแดดไว้ ให้มันแห้ง
หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว
หนาวแห้ง
แม่กับ
ลมพัดวุ่นๆ
แม่บ่าวกัปตันกับเป็นหวัดเป็นไอจนหูดับพี่น้องเอ้ยไปหาหมออยู่ กินยา ตามแพทย์เพิ่นสั่งแหล้วยังบ่ทันได้เศร้าค่ะ
ทอดเด้อทอดกินมันจั่งแซ่บปลาไอ้สลิดแดดเดียวนี่
แม่เอาเมียนใส่ถุงตอนนั้นแล้วบ่ของอีเจาะเออเขาไปจ่ายใส่ถุงเนี่ย
จอย
มาดิแม่อีบอ
เด้จอยมาพอดีเลย
สาวจ่อยมาแล้ว ลูกสะใภ้แม่มาแล้วได้จักโต
โทรหากับบ่ติดจะไปถิ่มใส่กางเกงนะเดี๋ยวสิมือเอาก่อนกางเกงจอยนะ
เมื่อเอาสัก เมื่อเอาซะก่อนจากมาหาเมื่อเบิกซะก่อน
เออเออ
อย่ามันลงอย่ามันเหี่ย
จอยมาแต่คุดกบได้จากโตจอย
บริพี่น้องห้องบริพี่น้องและผู้ทรงโต
<laughs> ได้กับปูสองตัว
ป้าหนาหาว
แม่น
โอ้ย
ไปขยอง
จอยเอ้ยเลี้ยงผัวบุกุ้มแล้วคะแนวนี่นะ
กบ
กุ้มมาสั่นยังว่าสิไว้อยู่
นี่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 
มาขับเด้อบ่ต้องยินภาษาตัวนั้น เปิดเพจ
มีจักโตอะน่ะ
ว่ามาครับพี่น้อง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองโต
สิบสองโตของจอยจักโตวะ
เขาจ่อยนี่เขาจ่อยกระทงหนึ่ง
ป้าจะปลาคาไปไหน
ห้องละสามโตไปว่ะ
เขาจ่อยกับสี่
อืม
เขาจ่อยกับสี่
ไอ้บ่าวเทินก็เฮ็ดเวียกซอยเฒ่าพ่อเพิ่นพี่น้องนี่
มามาเด้อไปไปไป
สิเทเทเฮือนพี่น้องเอ้ย
มันควรมันควร
เฒ่าพ่อเพิ่นก็ส่วนหินสิเทเฮือนกำลังสิมาปูนไว้นี่แหละ เป็นเฮือนแม่ของกัปตันนี่แหละกำลังยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะหากะก่อแล้วใส่บ้านประตูกับท่านท่านละใส่บ้านหน้าต่างท่านละสาบซ้ำเฮือนกะสิเทพื้นก่อนเฮ็ดไปทีละหน่อยพี่น้องบ่บ่มีเงินเฮ็ดเฮ็ดไปทีละหน่อย มีสำใดก็เฮ็ดสำนั้นพี่น้องเอ้ย
อะเสียหมดเลย
เอาสิมาเด้โอ้สวนผักไอ้
ต้องพักใหม่ต่อแม่
สวนผักแถวแม่ไปเบิ่งแม่
คือคักแท้ซื้อเท่าไรตะนางอ้อมนะ
หาร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
โอ้แพงเนาะโอ้สวนผักเฒ่าแม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นปลูกผักไอ้บัว โอ้งามแหละกำลังงามพี่น้องเอ้ยผู้กำลังงามกำลังงามผักบัวผักกาดเพิ่นกำลังงามนี่แหละเพื่อนของแม่ก็ยังท่านละมีบ้านประตูเนาะพี่น้องมีแต่ติดปูนไว้ท่านละสาบซับยังบ่ทันสาบบ่เทินกับสาวพอเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเดี๋ยวกัปตันสิเมื่อเอาอนากรตันสิเมื่อเอาส่งจอยก่อนลืมส่งจอยได้จังใดวะคือจอจับใส่ถุงแล้วเบิ่นแหละโอ้
แต่ว่า
เมื่อยเมื่อยพี่น้อยไปตรงใจ
อาม่าว่ามันตกเหียขางทางเขาเก็บไปหรอวะจ๊ะ
เจอกัปตันเป็นโทเลยไปเฮ็ดส่งจอยเสียนี่
เออ
โทษแน่พี่น้อง
แม็กคุณน่ะ
เออ
ยี่ห้อแม็กคุณน่ะ
เดี๋ยวแม่โผล่
เออ
อ้าโถเอามากกับที่มัน
<laughs> ไปเดียวนี่เป็นโทษตายหา เดี๋ยวเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีไปนำส่งจอยก่อนพี่น้อง
สบายดี
เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปกัปตันกับจอยอีกพี่น้องเอ้ย